ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ลดทุบลดกระหน่ำลดทุกราคานะครับ Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกมนะ เติมเกม PUBG Mobile ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืนถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะ เติมเกมในเว็บนะครับ รับ Richman Coin นะครับ ใช้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งถัดไปได้สูงสุด 25% เลยนะ มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนะครับ นานสูงสุด 10 เดือน แล้วก็บริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายเลยนะครับ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บนะครับ แล้วก็ LINE นะ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกไวนะครับ ผ่อนสบายมีเงินคืนนะ ที่สำคัญก็คือเติมแล้วเนี่ย เมียจับไม่ได้แน่นอนนะครับ 100% นะ ถ้าเกิดว่าใครโดนจับได้เนี่ย ทางร้านนะครับ การันตีนะ ยินดีไม่คืนเงินนะครับ พร้อมทั้งตัวใครตัวมันนะ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกมเท่านั้นนะครับ ลงมากันเยอะนะตรงนี้แต่ว่าลงไปด้านล่างหมดเลย หาปืนก่อน เอ้า ตกใจหมด เอาไม่มีปืนเหมือนกัน เฮ้ย ปืน เดี๋ยว เอา เอาคนนั้นไม่เห็นเฉย อุ้ย โดนด้านหลังยิง เอ้า จะยิงจะลาด สวย ระวังตัวทางขวาด้วย มีตัว ลงไปด้านล่างหนึ่งคนนะ ตัวด้านหน้าเราไม่รู้ไปไหนละ ลงไปเอา เอ้ย นี่ไงเจอแล้ว สวย ระวังขวานะ เสียวขวามากเลย โดนอยู่ ไม่รู้ว่าเห็นผมหรือเปล่านะครับ เรา เปลี่ยนกระสุนปืนรอเนียนๆไปก่อนนะ เผื่อว่าเขาจะวิ่งมานะครับ เฮ้ย มาแล้ว สวย ตรงนี้ เอาเรียบร้อย ไม่มีปืนนะ น่าจะที่เดียวกันแหละ เอาปืนก่อน ยังดีนะ แต่ว่า ลงมาเมื่อกี้ตรงนั้นน่ะ ไม่มีปืนเลยนะครับ เกินไปนะ โอ้โห เสียงปืนอยู่ด้านหน้าเรานะครับ แล้วก็ทางขวา เฮ้ย เอาไม่ใช่นี่หว่า มีเสียงเท้านี่ไง เจอละ โดน สวยตายเลย เหมือนว่าจะเจ็บนะ วิ่งหายาแน่เลย มีตัวอยู่ในหอคอยนะครับ ยังไม่เห็นนะ แล้วก็ เสียงปืนทางซ้ายใกล้เรานะครับ เสียงเท้าด้วย ต้องแจมนะ สวย เก็บงาน โอ้โห เจ็บอยู่ ไม่อยากอยู่นานเสียว ไป กลับเข้ามา กลัวตัวในหอคอยยิงนะ เสียงปืนอยู่ใกล้เลยด้านล่างครับ วิ่งอยู่ น่าจะวิ่งเข้ามานะ อยู่ไหนวะ นี่ไง เดี๋ยวแล้ว เฮ้ย โอ้โห ติด ขอหน่อย นิดเดียว โอ้โห เม็ดเดียว ขอเม็ดเดียว ใครยิงมาไกลอ่ะ ไม่ใช่ตัวนี้นะ นี่ไงเนี่ย เรียบร้อย เก็บงานเลย เอ้า กระสุนหมดโถ ไม่รู้ว่ามีตัวไกลยิงมาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเสียงปืนเนี่ยอยู่ไกลนะ รีบเก็บกระสุนปืน รีบหาปืนไป เฮ้ย สวยเก็บงาน ระวังทางขวานะรีบเข้ามาก่อนอันตรายนะครับ เราต้องรีบไปแจมทางซ้ายนะครับกำลังบวกเอ้ยหน้าเรา โอ้ยยิงโดนด้วยว่ะโอ้โหโดนได้ไงอ่ะ กระโดดยิงนะน่ะ ลงไปด้านล่างแล้วป่ะ รอฟังเสียงเท้านะครับเหมือนจะ วิ่งอยู่ด้านล่างนะ เนี่ยหน้าเรา นี่ไงโดน เฮ้ยโอ้โหยังเจ็บต้องเอา เฮ้ยไม่ทันน่ะ ลงน้ำนะว่ายน้ำลงไปนะครับโดนไม่เห็นสวย เก็บงานเลย สืบเนื่องจาก มีคลิปหนึ่งผมเล่าเรื่องของการ รอเล่นเกมใหม่นะครับ จริงๆจะบอกว่าเกมใหม่ที่อยากเล่นเนี่ยก็คือ Valorant Mobile นะครับ คือเนี้ยรอเลยนะครับแต่ว่าก็อย่างที่รู้กันนะครับ เห็นบอกจะเปิดตัวช่วงต้นปีนะสุดท้ายไม่มานะครับก็รอเก้อไปนะ ดูทรงแล้วเนี่ยภายในปีนี้ก็ไม่น่าจะเปิดแต่ว่าก็เห็นมีเปิด ให้เทสที่จีนอยู่นะครับ ทีนี้ก็เลยบังเอิญไปเจอเกมหนึ่งก็คือเล่นคล้ายๆกันนะครับ น่าจะชื่อ Age Force 2นะไม่แน่ใจนะจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าตอนเปิดตัวเนี่ยจะยังใช้ชื่อนี้อยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่า เล่นคล้ายกันนะครับ 5 vs 5 นะแล้วก็มี skill นะครับในการใช้นะ เฮ้ย มีตัวนะหน้าเราไม่น่าจะเห็นนะโดน เอากระสุนโอ้โหเอาปืนโอ้โห สวย โชคดีว่าเขาไม่เห็นเรานะครับ เหมือนจะมองไปด้านล่างนะ น่าจะคิดว่ายิงมาจากด้านล่างแน่เลย มีของปะได้อยู่ มีเสียงเท้านะครับอยู่ด้านล่างนะอยู่ใกล้เลย กำลังเข้ามา เอาโดนปุ่มนอนเฉยเสียงปืนนี่ไง เรียบร้อย ไม่ได้อะต้องเก็บงานนะ กลัวจะโดนลาดหรือไม่ก็เพื่อนเขามาดึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลงไปเนี่ยก็ <laughs> ยังอยากเล่นด้านบนอยู่อะจะหาจังหวะยิงฟรีด้านบนนะครับปั๊มน้ำก่อน อย่าลืมปั๊มน้ำให้เต็มหลอดนะช่วยเราวิ่งเร็วแล้วก็ เลือดเด้งตลอดเวลานะไปลงด้านล่างดีกว่า กลัวเพื่อนเขาจะมานะครับนี่ไง เฮ้ยหน้าเราแวบๆมาละ เพื่อนเขาแน่เลย โดน สวย น่าจะกำลังมาดึงเพื่อนแน่เลยนะครับมีเสียงเท้าอยู่ใกล้นะทางซ้ายด้านบน เนี่ยเฮ้ย ด้านบนหรือว่าด้านล่าง น่าจะข้างล่างนะ หน้าเราตรงหน้าประตูอะ นั่นไงว่าแล้วโดน สวย เก็บงานระวังนะ เหมือนจะอยู่คนเดียวอะเขาหลบไปหลังที่กำบังนะเราต้องไปชาร์จนะครับ เก็บงานแล้วก็รีบไปนะ เสียงปืนอยู่ด้านนอกนะครับ ผมว่าเก็บงานแล้วก็ มาดึงตีศูนย์เอาบัตรเกิดดีกว่านะครับ เสียงปืนอยู่รอบนอกไกลๆนะแล้วก็ใกล้ๆเราเนี่ย น่าจะไม่มีคนนะครับไม่มีเสียงเท้านะ วางสโมกเยอะๆนะครับจังหวะดึงตีศูนย์เนี่ย อีเวนต์ใหม่ก็กำลังจะมาแล้วนะครับใครที่กำลังเบื่อเนี่ยซึ่งผมเองก็เบื่อนะ อีกประมาณสัก 10-20 วันนะน่าจะมาแล้วนะครับ แวมไพร์กับหมาป่านะ เสียงปืนด้านนอกยังบวกกันอยู่นะครับเราดึงชิลเลย เดี๋ยวเราใช้ปลากระเบนนะครับบินวนหาดีกว่า ปลอดภัยกว่าเยอะเลยแล้วก็หมึกยักษ์มาแล้วนะครับแสดงว่า น้ำกำลังจะท่วมแล้วนะครับ จังหวะที่บินไปเนี่ยอย่าลืมนะต้องถอดถุงนิ้วเป็ดส้มออกด้วยนะครับไม่งั้นจะยิงไม่โดนนะเพราะว่า ใส่แล้วยิงคมลมล้วนๆนะครับ บางเฉียบนะครับ 0.0003 นะครับแล้วก็ เหมือนไม่ได้ใส่อะใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่นะครับแล้วจะใส่ทำไมนะ ใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับมีตัวทางซ้ายนะแล้วก็ ด้านหน้าเรานะครับ เอาตัวนี้ก่อนดีกว่าโดน สวยเก็บงานเลย ระวังตัวไกลด้วยหน้าเราอ่ะเฮ้ยหลังยิงมาโอ้โห จะล้าเฉย ตรงหอคอยนะเราใช้ปลากระเบนนะครับบินวนไป เฮ้ยใจเย็นอุ้ยโดนอุ้ยโอ้โหครึ่งหลอดโอ้โห งานเข้าดิ เฮ้ยโดดลงมาโอ้โหโหดเกิน ปั๊มยาก่อนดีกว่านะบินวนไปเรื่อยๆนะครับ เสียงเท้ากับรอยเท้าไม่มีแล้วนะครับ ไปไหนแล้วเอ้า น้ำท่วมป่ะ น้ำท่วมแล้วนะไปเราขึ้นด้านบนดีกว่า จากต้นคลิปเนี่ยก็เลยมีคนมาถามนะครับว่าผมจะเลิกเล่นเกม PUBG Mobile แล้วหรือเปล่านะครับ จริงๆไม่ได้เลิกนะแต่ว่า ถ้าเกมใหม่เปิดตัวเนี่ยก็อาจจะทำเพิ่มขึ้นมา1เกมนะครับ ทำจริงจังนะแล้วก็ ดูแนวโน้มก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะถ้า คนดูเยอะคนเล่นเยอะเนี่ยก็จะทำเยอะขึ้นนะครับตัวเกมใหม่เนี่ย PUBG Mobile ก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะครับ แต่จริงๆนะคือตัวเกมใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ย มีแววจะ คนเล่นเยอะอยู่นะเพราะว่า เกมแนวเนี้ยบนมือถือที่แบบ คล้ายๆกับ Valorant น่ะยังไม่มีเลยนะครับแล้วคือ Valorant ก็เปิดตัวช้าด้วยนะครับ เกมนี้เปิดตัวก่อนคนก็มาเล่นก่อนแน่นอนนะครับ วิธีการเล่นก็คล้ายๆกันนะ มีคนวิ่งอยู่ด้านหน้าเรานะครับแล้วก็เสียงปืนอยู่ทางซ้ายไกลนะครับ จอดเล่นได้แต่ว่าผมเสียวตัวด้านหลังอ่ะเฮ้ย ปลากระเบนจอดอยู่แสดงว่า มีคนแน่เลย ไปไหนอ่ะ วนหาตัวด้านหลังไม่เจอนะครับ ไม่รู้อยู่ไหนเราต้องเอานะเพราะว่า เขาบวกกันใหญ่แล้วนะครับ เอาสโคปไม่มีเหรอโถ่เอ้ย เฮ้ยโหโดนอยู่สวยเอาตายเลย ผมยังเสียวตัวด้านหลังอยู่นะเฮ้ยตัวไกล เฮ้ย เอาโดนโอ้โหเอ้ยไม่น็อกเฉย ยังมีตัวด้านหน้านะครับเฮ้ยต้นไม้เจอแล้ว ระวังนะถอยมาก่อน เอาดีที่โดนหัวยังไง เผาเลยดีกว่าไม่ยอมออกมานะ โดนแน่ดอกนี้นะครับ ออกมาก็ตายไม่ออกก็ตายนะครับเรียบร้อย สวยเก็บงานเลย ยังมีเสียงปืนอยู่ด้านหลังเราไกลๆนะครับตัวด้านหน้าโหเสียดายมากเลย ปืนมันสายแปลกๆอ่ะ ไม่ดีนะแต่ว่าสายแปลกๆนะครับ เราใช้ปลากระเบนนะบินวนไปเช็คดูนะครับด้านหน้าเราเสียงปืนยังมีอยู่นะแต่ว่า หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับเฮ้ยในบ้านนี่ไงโหอยู่ด้านบนนะ ใช้ระเบิดขวดนะครับ ปาดักสองทางนะทำให้เขาลงมานะครับอยู่ตรงระเบียงแล้ว ไม่ยอมลงนะใช้ระเบิดปาไล่ลงมา มาละโดดแน่นี่ไง เฮ้ยอุ้ยลูกซองโอ้โห โอ้โหเอ้ยลูกซองเต็มเต็มหน้าเลย เฮ้ย โอ้โหลงตรงนี้เลย จุดเครื่องบินบินผ่านพอดีเลย จุดเกิดเลยฮะ เราจะลงไปเล่นบนหลังคานะไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะ มีระเบิดน้ำแตกอยู่ เฮ้ยนี่ไงขึ้นอยู่บนปากกระเบนน่ะ เขาขึ้นหลังคานะสองคนระวังด้วยอีกคนนึงอยู่ด้านล่างกำลังวิ่งมา พยายามอยู่ชิดบ้านไว้นะครับตัวด้านบนเฮ้ยนี่ไงลูกซองโดนไปดิเอาคืนนะ ยิงหลังหักเลยนะครับ อยู่ชิดบ้านไว้นะครับตัวด้านบนเนี่ย จะไม่สามารถยิงเราได้นะครับ เราใช้ระเบิดน้ำแตกปาในบ้านเนี่ย น่าจะโดนตัวด้านบนอยู่นะครับ นี่ไงโดนด้วยโดนถอยมา นั่นไง เจ็บเจ็บจัดเลยขออีกลูกนึงเฮ้ยเขายิงมาระวังนะ ถอยกลับมาชิดบ้านนะครับเอาบินขึ้นแล้วโหเรียบร้อย แม่ปาระเบิดน้ำแตกเลยเฉยเลยเฮ้ย มีตัวไกลนะครับไม่รู้ว่ายิงมาหรือเปล่านะ จะขึ้นไปเก็บงานนะ ใช้ ปืนน้ำแตกดีกว่า ไป นึกว่าโดนล้าไปแล้วนะครับเสียงปืนอยู่ใกล้นะ นั่นไงว่าแล้วอยู่ด้านบนเฮ้ยขึ้นก่อนโอ้โหเกือบไม่ทันโอ้โห ปั๊มยาก่อนนะ เหลือประมาณ50วินะครับวงจะมาแล้วนะ ยังอยู่ปะ ยังอยู่นะวิ่งมาทางซ้ายนะครับ รอจังหวะ ไหนวะ นี่ไง โดน โอ้โหเอ้ยไม่ทันน่ะ ประมาณ30วินะครับลองวิ่งล่อเขาดูนะไม่ยอมโผล่มานะครับ ผมว่าเราต้องใช้ กระสุนน้ำแตกนะวิ่งไปเอ้ยบินไป อยู่ปะ เอ้า ไม่อยู่แล้วเหรอ ไปไหนอะ น่าจะหนีเข้าวงไปแล้วนะครับเพราะว่าวงจะมาเอ้ยเสียงเท้าหน้าเรานี่ไง สวยเก็บงานเลย ระวังทางขวานะเพราะว่าตอนเรามาเนี่ยมีเสียงปืน sniper ทางขวานะครับ ใช้ smoke นะ เดี๋ยวจะบินเข้าไปเก็บงานนะครับ ไป เสียงปืนอยู่ด้านหน้าเรา ไกลๆนะครับเหลือ2คนนะแต่ว่าวง เหมือนจะอยู่นอกวงอ่ะไปเราเข้าวงก่อนดีกว่านะ จะบอกว่าอย่าลืมนะ สั่ง MOS BURGER มากินได้นะครับ ถ้า เกิดว่า
I need a muzzle.
อยากจะเล่นได้แบบนี้นะครับ สั่งทาโกยากิเบอร์เกอร์มากินนะครับ เมนูใหม่จาก MOS BURGER นะ รวมความอร่อยจาก ไปเอา ปลากระเบนไม่ทันแล้วอะวงมันแรงนะ ไม่อยากเข้าไปนะครับ ใช้รถดีกว่า รวมความอร่อยจาก ทาโกยากินะครับ มาไว้ในเบอร์เกอร์1ชิ้นนะ กิน1ได้ถึง2นะครับ ทาโกยากิเบอร์เกอร์นะครับ ชิ้นละ129 บาทนะ สั่งผ่าน LINE MAN Grabfood แล้วก็ Robinhood ได้เลยนะครับ แต่ว่าราคาเนี้ย เฉพาะทานที่ร้านซื้อกลับบ้านแล้วก็สั่งผ่าน Robinhood เท่านั้นนะครับ หมดเขตวันที่ 14 ตุลาคมปี 67 นะ เราขยับมาเล่นตรงห้องน้ำนะครับ นั่นไงเจอแล้ว ยิงดักทางไว้นะครับ โดนอยู่ปะชาร์จเลย ยังจะใช้ sniper อยู่นะครับ เอดับนะ เราใช้ระเบิดน้ำแตกนะปาขึ้นบนหลังคาทำให้เขาลงมานะครับ อ้าวไม่ถึงอะโหย วิ่งอ้อมขวานะครับ เล่นหลังต้นไม้ก่อน พยายามเข้าไปชิดบ้านนะครับ เฮ้ย นั่นไง โดนอยู่โหยังเจ็บ ไปไหนรอก่อน โอ้โห บินหนีเฉยเลยโหย โดน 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 โอ้โห ต้นไม้บัง นิดเดียว โอ้โห อย่างเจ็บเลย เราต้องไปนะ เขาจอดอยู่ตรง หลังเนินอะใช้กระสุนน้ำแตกนะ ขึ้นด้านบนเลยไป ถึงปะ น่าจะถึงอยู่นะ เอาเรียบร้อย เฮ้ย นอกวงนี่หว่าวงมาแล้ว เต็มตัวนะ ต้องรีบเคลียร์ โดนอยู่ เอาเรียบร้อยตายเลย ยังไม่ได้ปั๊มยานะ เราให้โอกาสเขานะครับ ดึงตัวเองขึ้นมาได้นะครับ เหลือประมาณ5วิวงมาไอ้10วินะ วงมาแล้ว ดึงมาเร็ว เฮ้ย อย่าหันมาดิเสียว ยังไม่เอาแล้ว เดี๋ยวตายนะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์
We are number one.
กดแชร์กดติดตาม กด ซัพพอร์ต เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ